พ่อให้พ่อมึงดู เอาพ่อพ่อให้พ่อมึงดูพ่อพ่อ เออเอาแบมือนำ แล้วนี่เมื่อกี้กันดู เออมึงดูมึงดูสกู
ว้า ไม่ตายหรอ
กวนตีนเดี๋ยวมากาดิ เอาพ่อพ่อพ่อดูพ่อดู เอาพ่อพ่อดูพ่อพ่อดูนะเฮ้ย แบมือแบมือ อย่าเห็ดไปพ่อพ่อพ่อ ตอบมาคิดเธอเรื่องอีกเลย ไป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 ขึ้นไปส่งความไปไป ให้ทาสีเล็บให้มึงดูมึงดู มึงนั่นนะ พอนพอนพอน พอนตึกเฮ้ยเฮ้ย เออเอาแง่แง่ แง่แง่แง่ เออเออไปเด้อไปเด้อ ไปขี่รถไปเด้อไปเด้อ ไป
ย่อไอ้ติ๊กมึงติ๊กออกแล้วมึงหัก
นี่มาตัว
เอาอีก สามพัน
ผมไม่รีบจิ้วกูบอ
โอ้สามสิบมัน
เอาแม่มือแม่มือทีมแม่
สามเพียนไม่ใช้บุตรเขาชื่อชิปพันแปดพันซ้ำ
เออ
ห้ายี่หก
ใช่เปล่า
ไปสามพันมาหายชื่อโลด
บ่บอกกูไม่อยากได้ของกูกับมีไปไป
ไอ้ใครชื่ออ่ะใครชื่อ
เอามา
เอา มึงเงื่อนบ่